เชี่ยตื่นเต้นได้ลอง demo อาร์ อี สี่ คุณโอผมก็เพิ่งตื่นมาแต่เช้านะครับ แล้วก็เห็นตัว demo ตัวนี้เลยนะ อาจจะฟังเสียงง่วงๆ เพราะว่าเพิ่งตื่น แล้วก็ได้ลอง demo ตัวนี้เลยนะผม เป็นอันนี้เป็นเวอร์ชันของ พี เอส โฟร์ นะผมลอง demo ใน พี เอส สี่ ไม่ได้ลองในคอมนะฮะอยากรู้เหมือนกันว่าคุณภาพมันเป็นไง resolution พวกอ่าไม่ใช่ resolution คุณภาพต่างๆนะครับใน เวอร์ชัน พี เอส สี่ นะผมว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะด้วยความที่ว่าเครื่องมันเก่าแล้ว ผมเลยไม่รู้ว่ามันจะ
September thirtieth, nineteen ninety-eight.
โอ้มี prologue ก่อนด้วยให้ใน demo นะ
It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out,
อืมแล้ว เราเราเราความ
thanks to the bioweapons created by Umbrella.
ไอ อี สองนะผม โอเคเหมือน เดิม
Somehow I made it out. Weren't so lucky. I was asked later to join a top-secret government program.
อ่า เข้าไป เป็น นะครับ
Not that I had a choice.
Secret Agent
The training, punishing missions, nearly killed me.
เนี่ ยเชี่
But at least I kept my mind off everything.
ย ผู้พัน
If I could just forget what happened that night. The pain, even for a second. This time, it can be different. It has to.
ว้าว โอเคฮะเล่าเล่าเล่าความไปเฉยว่าลีออนก่อนตามมาภาคสี่นะเกิดอะไรมั่งก็ตามที่เราเคยเล่นในภาคสองเชี่ยเฮ้ย ไม่น่าเกลียดนะคุณเดี๋ยวนะ ผมอยากปิดอ่าสิ่งที่เรียกว่า motion blur มีบอไม่มีอ่ะ ไม่ชอบ motion blur อ่ะ <laughs> ไม่ปรับ field view ด้วยนะฮะ โอเค ดีจะได้แบบ motion sensor camera อ่า motion blur นี่ไง โอเค เฮ้ย อันนี้ผมเล่นแบบวันนี้นะ เน้น frame rate นะ ไม่ได้เน้น resolution frame rate เฮ้ย นิ่งนะเนี่ย พี สี่ นะ เฮ้ย บ้าไม่น่าเกลียดเลย โอเค มีย่องด้วยเถอะเฮ้ย ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด โอเคอยู่นะ ถึงภาพมันจะดูเบลอๆนิดนึง เพราะว่ามัน <laughs> อาจจะต้องใช้พวกการ render ให้มันแบบอ่าลื่นๆนะผมเลยภาพมันจะเบลอๆนะ อันนี้ไปไม่ได้ไปทางอีกฝั่งหนึ่งไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
How far could he have gone?
ผมนึกว่าจะล็อกสามสิบเฟรมอย่างเดียวสิกันนะเฮ้ย เล่นใน พี สี่ มีหกสิบเฟรมแล้วคุณเจ๋งวะว้าวอยู่มุดเข้าไปดิ ถ้าจำได้ว่าฉากในตอนเริ่มมันจะ เราจะนั่งมากับตำรวจสองคนนะแต่อันนี้ อันนี้จะเป็น demo มั้งเขาเลยตัดตัดช่วงนั้นออกมา หรือไม่ก็ ต้องไปรอดู cutscene แต่เกมเต็มอะไรอย่างนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวสำรวจดูก่อน เฮ้ยไม่แย่นะผมผมชอบผมชอบที่ว่า frame rate มันลื่นนี่แหละ <laughs> บ้าไอ engine มันยังลงกับเครื่องยุคเก่าอย่างนี้ได้อีกนะไม่อยากจะเชื่อเลย บางเกมยังคิดไม่ทำให้เลยนะไปหกสิบเฟรมกับเครื่องเก่าอะ ชี้ หันหลังได้ปะแบบกดอ๋อไม่ได้ยังไม่
Anyone home?
อ่าโอเคฉากนี้ เราจะมาหาว่าเราจะมาถามว่ามีใครอยู่หรือเปล่าครับวันมีอะไรวะเนี่ย เชื่อหรอวะ <laughs> ไม้อะไรสักอย่างนะผม อันนี้เป็น first touch เลย ไอ สี่ ผมก็ลองเล่นมาแล้วนะปีช่องปีปีที่ผ่านมา ก็ใช้ได้นะผมใช้ได้ แต่อยากดูเวอร์ชันรีเมคเขาเปลี่ยนอะไรมั่งนะฮะ ไอ้บ้านตอนไอ้บ้านนี้ตอนแรกผมจำได้ว่าเวอร์ชันต้นฉบับมันจะไม่ค่อยน่ากลัวอย่างนี้นะมันจะแบบ มันยังมองอะไรเห็นง่ายๆหน่อยอันนี้แบบ โห อึมครึมมาเลย แล้วห้องเนี้ย เจ้านี่มีโครงกระดูกปะ ไม่ใช่ ไม่มีใครอยู่นบ เฮ้ย ไม่มีก็เฮียละมึงใครเดี๋ยว โหมัน
Uh, sorry to barge in like this.
ขอโทษที่เข้ามารบกวนนะครับ แล้วก็ไม่สนใจกูเลย
Busco a un policía. Vino aquí?
สาวสเปน เขาใช้สองหน้าภาคสองนะแต่ดูดีขึ้นหน่อย ลีออนมาถึงลีออนนะ นาน <laughs> เกมไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอามีเอา เอ็ม ไนน์ รับเอา เอ็ม ไนน์ รับขวาน อื้อหือ นาน ไปช่วยเรา อะไรอะคี เออน่าน่าน่าเล่นอยู่นะครับผม แต่ผมถ้าเกิดผมเล่นผมก็คงเล่นเวอร์ชันนี้แหละ <laughs> เพราะว่า คอมผมไม่น่าจะไหวอะ <laughs> แต่ภาพมันก็เหมือนพวก อาร์ อี สอง นะ เพราะว่า engine เดียวกัน แล้วก็อัปเกรดขึ้นมา แต่เออเขาก็ยังทำไม่น่าเกลียดเลย โอเคอยู่ demo มันจะไปจบตรงไหนผมไม่รู้นะ เฮ้ยหนู Big Rat อโลเมื่อกี้เสียงใครร้อง โอ้ น่ากลัวกว่าว่ากลัวกว่าต้นฉบับอีกนะฉากอะไรพวกนั้น อือ มันดูอึมครึมขึ้นนะมันไม่ได้แบบ ตายไปแล้ว อ๋อแล้วเป็นตำรวจที่มากับเราแน่เลย <laughs> ไม่รอแล้วล่ะ สภาพ
I read you. What's your situation?
สถานการณ์เป็นไงอ่ะ เงียบกริบตายห่างไปแล้ว
The hell's going on?
โอเคไป ขากลับไปแหละผมว่าแน่นอนเลย ใช้มีดได้ปะ โอเคโอ้โหแผนที่โอเคเหมือนต้นฉบับเลยแต่อาจจะเพิ่มบางจุดให้ไหมมันแบบ เพิ่มขึ้นนะเหมือนแบบเขาเรียกจะได้เรียกว่ารีเมคจริงๆได้นะฮะ ตำรวจตามไปแล้วโอเค เล็งไปปอนเรดี้โอเคได้โอเค อะ
What was that?
เสียงอะไรอะ มีคน แน่
No fucking way.
ๆยังไม่ตาย อ่ะ เอ้ยนี่ไงเอามีเคาน์เตอร์
This just keeps getting worse.
หน้ามันสเวไปมามีผมยิงไม่ได้ ทางนี้ปะไม่ใช่ดินี่มันทางกลับทางทางเดิม ทางกลับอยู่ที่เดินมั่วเลย ว้าว อันนี้น่าจะสเตลได้นะผมลองเข้าข้างหลังดูนะ เอาเข้าไปเฉยเลย เชี่ย ไปทำอะไรกูเนี่ย มันไม่เห็นกูได้ไงวะ ขวางเลยออกไป ยิงแม่งไอ้สัตว์จบไอ้สัตว์ขวางอยู่ได้ มันเข้าไปติดต่อได้มันเลยปะเดี๋ยวยิงลงไปละเวียนเลย ไปก็ได้วะ อือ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  เอากดผิดกดเปิดประตู ไปกดสามเหลี่ยมหมอสามเหลี่ยมเปิดเบทอรี่นะ ยังไม่ชินมือครับมันยังลนอยู่
Bruce, this is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
ฮาเนเกน
President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
Our intel was correct then. Well done.
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
Copy that. I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are...
เฮ้ย ตามมาแล้ว
Gotta go. Talk later.
ขอหน้าต่าง
Myself out.
วู้ตามมาไม่ได้ดิโอเคไปต่อเฮ้ย for the โอเคกระสุนเท่าไหร่เนี่ยสองนัด <laughs> โอ้มีหมาไหมเฮ้ยนกผมรู้แล้วว่าถ้าเกิดยิงนกมันจะได้ของนี่ไงโอ้โหมันต้นฉบับเป๊ะเลยใจไม้ใจไม้ไส้ละกำข้านกอ่าภาคนี้ไม่ต้องควักมีดนะฮะเจอกล่องเตะได้เลยถ้าเป็นภาคสี่ต้องควักมีดแล้วก็แล้วก็อะไรว่าต้องควักมีดแล้วฟันกล่อง <laughs> ผมทำกันประจำอ่ะประหยัดกระสุนอันนี้ทิ้งไปเลยเจ๋งดีเนี่ยอ่าหีฝากของนี่ gunpowder ด้วยมีอัปเกรดนะฮะเอาไม่ให้ save โอเค demo ไม่ให้ save ต้องเป็นตัวเกมเต็มโอ้โอเค frame rate เริ่ม drop แล้วตรงนี้ <laughs> อย่าว่าอะไร พี สี่ มันคุณภาพมันได้แค่นี้นะหมาตายหมาตัวเดียวกันหมาตัวเดียวกันกับเวอร์ชันต้นฉบับไปอะมาตายอย่างนี้อ่ากระสุนถ้าเป็นเวอร์ชันต้นฉบับน้องจะมาช่วยเราแล้วแต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าสภาพดูไม่ได้เลย <laughs> จองได้โอเคภาคนี้ stealth ได้นะครับถือว่าเจ๋งดีแต่ระบบ inventory เหมือนเกมดูคุ้นเคยมากอ่ะไอ้เหี้ยไม่เห็นละอ๋อกดได้นี่ไงเฮ้ยผมว่าได้เหมือน ไอ อี สี่ ปกติได้เลยดีกว่าเฮ้ยโอ้อย่าเอา finish ได้ด้วยแต่มีดจะเสียนะผมจะเสียไปเรื่อยยายามียาปะอ่าฮะนี่ยา โอเค โอ้เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งใช้ได้ใช้ได้ คือถ้าเป็น อาร์ อี สี่ ดั้งเดิมอะเราจะเข้าไปเตะศัตรูแล้วก็ผมจะควักมีดเว้ยแล้วก็จ้วงรัวๆอ้าวว่าแต่พูด อ้าว ของจริงที่หนีบขนาดนี้มึง ตายห่าไปแล้วนะนั่งดึงออกได้ง่ายเลยอันนี้เหยียบแล้วดึงออกได้เฉยเลย what the fuck โอเคมีอีกว่าน่ะระวังนะครับระวัง อันนี้มีคนปะ เหมือนจะมีนานกว่าละจำได้จำได้ว่าเหมือนจะมี เย้ย ผมยิงจอยได้กากมาก โอเคมันตายไปแล้ว ผมนึกว่าจะมี เอ็ม ซี ให้นะ reload หนึ่ง อ๋อ pretty cool นี่ระเบิด flash ระบบ inventory ถือว่าเข้าใจง่ายนะครับเหมือนพวกเกมอย่าง The Last of Us เลย ขอลอกกันบ้านหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะฮะมันเกมมันคุณภาพของเขาอยู่แล้วไม่เป็นไร ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องระบบ inventory แบบนี้เท่าไหร่ ถือว่ามันกดง่ายดีโหดูประตูประตูเป็นพิกเซลอะนะฮะมันมันก็เก่าแล้วนะ พี สี่ ถ้าเล่นบน พี ห้า หรือพวก พี ซี น่าจะดีกว่านี้ภาพจะสวยกว่าเยอะเลย อะไรอะจอยอะ อ๋อ โอเคเหมือนต้นฉบับเราจะส่องกล้องอันนี้ อ่ะอีกคนตายเรียบร้อยโดนไฟเผา นั่งยางเลยเฮีย ไม่ใช่นั่งยางเลยกองไม้เลยเนี่ย ไม่โดน ยิงยากยิงเย็นเลยกัน
Here we go.
อืมแต่ผมชอบตรงนี้อะโคตรเจ๋ง ว้า โอเคใจเย็นนะใจเย็น หมู่บ้านมันเยอะ อย่างผมไม่ได้ใช้เมาส์ด้วยอาจจะเล่นยากหน่อย อืม เฮ้ย เออ อยากได้ยาผมวิ่งช้าด้วยถ้าเกิดอันนี้เจ็บอะ มีป่ะ ไม่มียาแล้ว มีแต่ระเบิดเอ้ยอันนี้ได้อยู่ เอาไป โอ้สตาร์ทแล้วมีจะด้วย เสร็จกู อืม อืมระเบิดแฟลชระเบิดแฟลชช่วยได้โคตรดีเลย
Keep coming.
โอ้ ผมผมเล็งจอยไม่ทัน ยา เฮ้ยยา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  กิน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 ได้ปะ เอาเอามันคอมไบผมจำไม่ได้สูตรคราฟมีแล้วมั้ง อ่านี่ไงอ๋อคอมไบอย่างนี้เลย จอยยิงยากมาก ไม่ชินมือเลย เออ โอ้ ผมถ้ามีลูกซองนะแบบโคตรดีอะ เสียงคุณๆนะว้าว มนุษย์เลื่อยมันมาแล้ว เจ็บพึ่ง ขอทางก่อน ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย เลื่อยมาไอ้เลื่อยมา โอ้ สเกลที่น่าคุ้นเคย ป้าครับขอทางหน่อยครับ <laughs> กูเล่นเล่นกูเนี่ย มีระเบิดมีอะไรบ้างไม่มีเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
Give me a break already.
โอ้ shit
You gotta be kidding me!
what the fuck วัวติดไฟ มันมีด้วยเหรอวะ <laughs> อือ ผมวิ่งวนก่อนแป๊บนึง เสียงด้านหลังไปเลยเยี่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 ย เอามีตันเลยได้ใช่ไหมแต่ผมยังไม่อยากลองว่ะเสียว โอ้มาเยอะมากวิ่งเข้าบ้าน อืม ขอทางเลย ฮะ
Huh?
อะไรอ่ะ อ๋อของอ๋อคนคอละครัง
La campana.
เออใช่ใช่เหมือนเปียบ เลย
Hay que obedecerla.
Él nos invoca.
แล้วก็หยิบโจมตีเราทันทีเฮ้ย
Tenemos que servir.
ใจจะวาย เรียกว่างงแล้วเหมือนโดนสะกดจิตอะ
Saddler Todopoderoso.
เมื่อกี้ยังเล่าเราอยู่เลยฮะ เฮ้ยแต่ละทึกจริงนี่ขนาดกลับนี่ขนาดเคยเล่นต้นฉบับมาแล้วนะ โอ้ เฮ้ยเจ๋งว่ะ ไม่รู้สึกงี้มานานแล้ว
Where's everyone going? Bingo?
เฮีย Resident Evil สี่ Remake อ่า ขนลุกสัตว์ น่าจะจบ demo ตรงนี้เนี่ย ดูจากลักษณะแล้ว อ่าจบ demo ตรงนี้จริงด้วยนะครับ <laughs> เกมสนุกใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้เวอร์ชัน พี เอส สี่ ยังไม่ค่อยน่าเกลียดนะผมยังโอเคอยู่ ผมคิดว่าคงจะซื้อเวอร์ชันเต็มนั่นแหละในอนาคตนะ โอเคครับไว้เจอครับกันนะเกมนี้ในวันที่ ยี่สิบสี่แล้วผม ก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะนะฮะโอเค ขอให้ทุกคนนะโชคดีสวัสดีนะครับผมสำหรับเกมนี้ใครอยากไปเล่นก็ลอง demo ได้นะครับผมใน PlayStation นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ